เล่นอะไรกันคะลูกค้า
อันเดิม
อันเดิมตั้งแต่เที่ยงแล้วยังเล่นกันไม่จบอีกเหรอคะ
มันยังไม่จบเลยธนาคารทั้งหมดอ่ะติดหนี้หนูเนี่ย
โอ้ธนาคาร ธนาคารไม่มีตังค์แล้วแล้วก็ตังค์ไปอยู่ที่คนหมดเลยโอ้ดูดิดิดิกองเงินเต็มไปหมดเลย
อ๋อ
อัพแล้วนะ
เรียงให้มันสวยๆหน่อย
เนี่ย
โอ้
ได้แล้วธนาคารติดอยู่เท่าไหร่
เล่นกันแบบ
ไม่รู้นกยูงเท่าไหร่
เล่นกันแบบแบบนั้นเลยนะเออเล่นไม่หยุดเลยนะ
ธนาคาร
เล่นยาวมาก
ค้างหนูอยู่สาม
ตั้งแต่เที่ยงนี้ตีเท่าไหร่แล้วตอนนี้นะ
ว่าธนาคารธนาคารค้าง
ห้าหก
เริ่มไม่ทัน
หมดอยู่เท่าไหร่
ชั่วโมงแล้วเล่นกัน
ธนาคารค้างหมดอยู่เท่าไหร่
สามพันเจ็ดร้อย
โอ้เป็นเกมที่เล่นแล้วไม่มีวันจบเลยมั้งเนี่ยบางว่าใช่ไหม
ว่าธนาคารค้างหนูอยู่สามพันเจ็ด
เออ
ไม่ต้องค้างแล้วมั้ง
โอ้นี่ใช่ไหมที่เขียนค้างธนาคารอะไรนี่ใช่ไหม <laughs> ธนาคารค้างตังคนเล่นเต็มไปหมดแล้ว
แปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดอีตุ่นตุ่นตึ้งตึ้งตึ้งตุ่นตุ่น
โอ้อย่างเกมนี้มันแบบ อืมดูแบบนี้สร้างบ้านได้หลายหลังแล้ว
กี่โรงแรมหนึ่งพันบาท
มีบ้านมีโรงแรมหลายเยอะมากแล้วตอนนี้รวยกันไปหมดแล้วทุกคนที่ดินหมดแล้วใช่ไหมหมดเกลี้ยงเลยไหมที่ดินซื้อหมดธนาคารแล้วใช่ไหม
นี่เลยจ้า
หนึ่งสองสามสี่ห้าแล้วมันก็
ที่ฉันเปิด
เออ
ติดหนูอีกสองพัน
นี่ไงโอ้โหเกมนี้นะเล่นแล้วเลิกยากแล้วเนี่ยมันเล่นนานมากเลย
เฮ้ย
ธนาคารตังหมดไม่มีเลยอ่ะป้าขอตังค์จริงมัน
เออ
เป็นสองพันสามร้อยนะที่ติดหนี้
หมดตังหมดตังหมดแล้วค่ะโอ้
เคยตาเดียวละ
อืม
พี่ดีไม่ได้ไง
เราก็ไม่ต้องเอาเงินธนาคารแล้วแหละเราก็แค่แบบว่าถ้าใคร
เก้า
ไปเดินบนที่ดินคนอื่นก็เสียตังค์แค่นั้นก็พอแล้ว
วันนี้ล่ะนี่เราของฉัน
อืมเพราะธนาคารหมดงบแล้วหมดงบจะ
วันนี้ฉันสร้าง
ที่จะแจกเงินให้เราแล้วเราเราเราไม่ต้องนั้นแล้วเพราะเรารวยแล้วตอนแรกเขาแจกเพราะเรายังจนอยู่ไง
เราบินเราบิน
เออตอนนี้เรารวยแล้วเนี่ยเรารวยเงินเยอะ
เราบินพันห้าร้อยเอ้ยหนึ่งเท่าไหร่นะก็เราบินก็เราบินเป็นโรงแรมนะเป็นห้าร้อยบาทเอ้ยไม่ใช่
อุ้ยเงินเต็มเลยอืม เออ อืม
หนึ่งพัน
มันเล่นไปเรื่อยๆนะ
พันหกร้อย
อืม เล่นไปเรื่อยๆไม่มีวันจบเลยเนี่ยอืม
เราบิน
อ่านี่วันนี้เล่นตั้งแต่กลางวันเที่ยงเนี่ยมาจนถึงค่ำแล้วก็ยังไม่เสร็จเลยยังไม่จบอืม
ใคร
เออ